ไม่ต้องกลัวเลย อีก
ไอ้เจ้า
อ่า
หนึ่ง
นะสองสามปล่อย
สามอึ๊บ
ไม่ต้องกลัว
เขาเอาค้อนทุบเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Idea EV
อ้าวไม่ให้เดียฮิเวงเหรอ
ไม่ใช่ Idea EV ครับ
อ๋อครับผม
วัน วันนี้เรามาที่ไหนกันเนี่ย
เราอยู่ที่สวนสัตว์เขาเขียวครับ
อ๋อตะกี้ทดสอบ
ทดสอบใช่เราได้ทดสอบการบรรทุกคันนี้เป็น Thor แปดร้อย
พอไปร้อย
ใช่ครับ
อ่าตะกี้เราทุกเท่าไหร่
สองร้อยนิดๆครับผม
นิดๆอ่าสองร้อยนี่ตะกี้ขึ้นชันประมาณทักสาม
สามสิบองศา
สามสิบองศาประมาณนะ
ใช่ครับใช่ก็บรรทุกได้สบายๆเวลาลงก็เราก็มีระบบเขาเรียกว่าระบบเกียร์เกียร์เกียร์
อ่านั่นนะ ถือว่าชันแต่เวลาลง
low
เกียร์โลนะ
เป็นระบบเฟืองทด
ทด
นะฮะซึ่งจะทำให้การลงลงเขาเนี่ยไม่เร็วจนเกินไป
อ่ามันจะชะลอ
จะชะลอไปเราก็ไม่จำเป็นต้องแตะเบรกตลอดเวลา
ใช่
นะครับเป็นการยืดอายุการทำเอ่อใช้งานของเบรกทำให้การขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเราลองมาดูไหมครับว่ามอเตอร์อยู่ตรงไหนยังไง
อ่าได้ได้ได้ยกยกยกดูยกดู
นะครับ อ้าวปั๊บ
ปึ๊บ นี่แบตเตอรี่
แบตเตอรี่เนี่ยเราเป็นแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งสิบสองโวลต์สี่สิบห้าแอมป์
ครับ
นะครับเรามาอนุกรมกันห้าก้อน
ก็เป็นหกสิบโวลต์
หกสิบโวลต์สี่สิบห้าแอมป์
ครับ ครับผม
นะครับแล้วก็เรามาดูนะครับมอเตอร์ตัวนี้เราเป็นระบบเป็นมอเตอร์ขนาดแปดร้อยวัตต์นะครับเป็นแบบแม่เหล็กถาวรจุดเด่นของเราอีกอันหนึ่งนะครับก็คือ ระบบเพลานะครับเราจะเป็นเพลาชิ้นเดียวเป็นแบบเหล็กหล่อแต่ข้างนอกนี่คือเสื้อเพลาเสื้อเพลาเราเนี่ยเป็นเสื้อเพลาแบบชิ้นเดียวเราไม่มีจุดต่อใดๆเลยนะครับก็ทำให้การรับน้ำหนักของรถ Thor แปดร้อยเนี่ยนะครับสามารถรับน้ำหนักในการบรรทุกได้ดีมากยังมีในเรื่องของความแข็งแรงนะครับแล้วก็ระบบมอเตอร์เนี่ยถามว่าทำไมมอเตอร์เราถึงใช้แค่แปดร้อยวัตต์แล้วมันทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเนี่ยเป็นเพราะว่าระบบเฟืองภายในซึ่งปกติเนี่ยเฟืองภายในของมอเตอร์เนี่ยอาจจะทั่วๆไปอาจจะเป็นประมาณเจ็ดฟันเฟืองแต่ของเราเนี่ยเพิ่มฟันเฟืองมาเป็นเก้าฟันเฟืองแล้วก็ฟันเฟืองแต่ละฟันเฟืองก็มีขนาดใหญ่ทำให้การขบของฟันเฟืองเนี่ยขบได้เต็มที่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราใช้มอเตอร์แปดร้อยวัตต์เนี่ยก็เลยทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของเฟืองทดต่างๆเนี่ยทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพเลยนะครับพี่วิง
ครับ
ในรถไฟฟ้าทั่วๆไปเนี่ยจะไม่มีเกียร์นะครับ
อืม
อ่าแต่ว่าเขาจะเป็นระบบเฟืองทด
ครับ
ซึ่งความหมายของคำว่าเกียร์เนี่ยก็คือระบบเฟืองทด
ครับ
มันก็คือความหมายเดียวกันในที่นี้ผมอาจจะเรียกง่ายๆเลยเนาะว่าเป็นระบบเกียร์
เนี่ยเรียกเป็น
low เกียร์ high เพราะว่าวันนี้รถ
ครับ
Thor แปดร้อยเราเนี่ยมีทั้งเกียร์ low และเกียร์เกียร์ high
ใช่ใช่ครับ
นะครับอ่า
แต่ระวังหัวหน่อยนะเวลาลุกขึ้นเนี่ยเพราะว่าโดนมาหลายคนแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรครับ
นี่เรื่องจริง
จุดสำคัญของระบบเพลาเฟืองท้ายเนี่ยเราจะต้องมีการ maintenance เปลี่ยนน้ำมันในการใช้งานทุกๆ สามถึงหก เดือนด้วยนะครับ
อันนี้อยู่ที่การใช้งานหนัก
ใช่ครับรถไฟฟ้าจริงๆอ่ะสำคัญจุดสำคัญนะครับของรถไฟฟ้าเนี่ยหัวใจสำคัญเลยอยู่ที่แบตเตอรี่
อ่าหนักหรือเบาอืม ครับ
มอเตอร์ แล้วก็ระบบ control ไฟ สามส่วนเท่านั้นเอง
ครับ อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ซื้อรถไฟฟ้าบอกโอ้กลัวเรื่องการดูแลเรื่องการ maintenance เนี่ยในความรู้สึกผมเนี่ยมันดูแลง่ายกว่ารถที่ใช้ระบบน้ำมันนะครับ
พูดง่ายๆเราก็ไม่ต้องเข้าอู่
ใช่ครับใช่
เราอาจจะเป็นช่างเองได้
ใช่ ลูกค้าสามารถที่จะเอาประแจมาขันแล้วก็ปลดแล้วก็เปลี่ยนเองได้เลยง่าย
เออ อืมแต่ยิงมอเตอร์เราก็ไม่ได้แพงนะ
ๆ ใช่ครับลอง
ราคาถูก
ครับ แล้วมอเตอร์เราเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเอ่อตัว
อืม
cover เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียม
ครับ
ช่วยในการระบายความร้อนเมื่อกี้เราวิ่งกันเนี่ยโอ้โห
โอ้โห
ทางชันยาวๆเนี่ยร้อนเลยนะ
ร้อนร้อนร้อน
อ่าพอจอดแป๊บเดียวเย็นแล้วครับ
ครับ
อ่าแตะได้เลยสบายๆ
อืม
นะครับอ่าฮะ
แล้วระบบแหนบอะเรามีกี่ชั้น
ระบบแหนบเราเป็น สี่ ชั้นครับตัวนี้เรารับน้ำหนักด้วยระบบแหนบ
สี่ชั้นเนาะอืม
ตัวนี้น้ำหนักเนี่ยถ้าเป็นทางทางแบบเรียบๆบรรทุกอะนะเขาบอกว่าบรรทุกได้ถึง
อืม
ห้าร้อย กิโลกรัม แต่เมื่อกี้เรา test ดูเนี่ยเราขึ้นทางอุ้ยชันเหมือนกันเนาะ
ใช่ทุกมีน้ำหนักแล้วก็ขึ้นชันมากเลย
อ่า ประมาณ สองร้อย กิโล มีอยู่ช็อตหนึ่งเราบรรทุก สามร้อย กิโลขึ้นได้นะ แต่ว่าก็ก็ไม่อยากให้บรรทุกหนักจนเกินไป
ใช่
อ่าผม
เราเอากลางๆแล้วกันอ่า
อ่า เอาแบบว่าทำงานแบบสบายๆก็ประมาณสักสองร้อย
อืมคุณเอาไปนี่คือคุณขึ้นได้แน่นอน
ใช่ครับ สองร้อยนี่คือน้ำหนักของสินค้านะ
ครับ ครับ
อ่ารวมคนขับรวมแบตเตอรี่ก็คือ สามร้อย กิโล การรับน้ำหนักเนี่ยก็คือน้ำหนักเนี่ยจะมาถ่ายลงที่ตัวชัสซี
ครับ
นะครับ แล้วก็มาที่แหนบ แล้วก็มาที่ตัวเสื้อเพลา ที่ผมบอกว่าทำไมเสื้อเพลาเราถึงต้องเป็นเหล็กหล่อชิ้นเดียว
อืม ครับ ครับ
คือเสื้อเพลาเราเนี่ยเป็นเหล็กหล่อแบบหนา
ครับ
ชิ้นเดียว ถ้าเสื้อเพลาเราไม่หนาพอเนี่ย เสื้อเพลามันจะงอ
อืม
อ่าพองอปุ๊บเนี่ยเพลาด้านในเนี่ยมันก็จะงอตามเสื้อเพลา
ครับ
ใช่ไหมฮะทำให้ตัวเฟืองเนี่ยมันขบได้ไม่เต็มที่ ถามว่าใช้งานได้ไหมใช้ได้ แต่ว่าคุณใช้ได้ไม่นาน
มันฝืนอ่ะแบบฝืนแบบฝืนฝืนอ่ะ
อ่าเดี๋ยวมันก็ก็ก็ต้องพังต้องสึก
ครับ ใช่
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นตัวเสื้อเพลาเราแข็งแรงมากนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นน้ำหนักทั้งหมดเนี่ยมันจะไปตกอยู่ตรงล้อ
ล้อ
อ่าแล้วก็ไม่ได้มาอยู่ที่ตัวเบรกด้วยนะครับ เพราะตัวเบรกเนี่ยมันก็โดนเชื่อมอยู่ตรงตรงตรงเพลาเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหนักมาอยู่ที่ล้อ
ครับ ครับ
การ maintenance เนี่ยตรงนี้เนี่ยเออก็คือเปลี่ยนแค่ยาง
อืม
อ่าซึ่งมันถูกมากสำหรับเรื่องยางเนี่ย และยางเราเนี่ยเป็นยางเรเดียลเสริมใยเหล็กอ่าไม่พอนะ
มียางในด้วย
มียางในด้วย
ครับ
ขนาดยางเนี่ยตัวนี้เป็นสามจุดห้า
สาม สามจุดห้านิ้ว
นะครับ แล้วก็ยางหน้าเนี่ยจะเป็น สามจุดศูนย์คูณสิบสอง
สาม สามจุดศูนย์ ครับ
อันนี้เราปรับขึ้นให้นะ เพราะจริงๆแล้วมาตรฐานยางที่โรงงานเนี่ยก็คือยางหลังเนี่ย
ครับ
สามจุดศูนย์ ผมก็มองว่าของคนไทยอาจจะบรรทุกสินค้าเยอะๆอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยให้โรงงานเนี่ยให้ปรับขนาดยางหลังให้เราหน่อยอ่าขึ้นมาเป็น
ครับ
สามจุดห้า
แต่ผมเห็น
ครับ
สามจุดห้าคูณสิบสอง
ครับ คูณสิบสอง
สิบสองนี่คือกระทะวงกลมของกระทะนะใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
เออนั่นแหละ
ใช่ครับ จุดเด่นอีกอันหนึ่งที่ผมได้ข้อมูลจากโรงงานเนี่ยสายไฟเราเนี่ยเป็นสายไฟเกรด เอ เลยนะครับ
อื
พอรถไฟฟ้าเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับ
ม
คือระบบไฟ
ครับ
คือถ้าคุณใช้สายไฟที่ไม่ได้คุณภาพเนี่ยมันก็เหมือนเราใช้น้ำมันที่มันมันไม่บริสุทธิ์อะว่าง่ายๆวันนี้ไฟฟ้ามันจะเดินดีเนี่ยสายไฟเนี่ยเป็นตัวนำไฟฟ้าเนี่ยมันต้องดีด้วย
อืม
นะครับซึ่งตัวสายไฟเนี่ยโอ้โหของเรานี่เกรด A นะ
แล้วการดูแลเรื่องแบตเตอรี่การชาร์จเวลาเราไม่ได้ใช้หรือเวลาเราใช้เนี่ยควร ทำยังไงก่อนที่จะที่เราจะชาร์จทุกครั้ง
ในการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ย
อืม
รถเราจะวิ่งได้ต่อหนึ่งการชาร์จเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรมันก็อยู่ที่ว่าวันนี้เราใช้งานไปมากมากไหมสมมุติเราใช้งานวันหนึ่งเจ็ดสิบ กิโล
อืม
ผมแนะนำเลยนะชาร์จทุกวันนะครับแต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ยจะมีอายุการใช้งานเนี่ยสามร้อยหกสิบ
อ๋อ
cycle
ครับ
ก็คือการชาร์จสามร้อยหกสิบครั้ง หมายความว่าถ้าคุณชาร์จทุกวันเนี่ย
ถ้า ทุกวัน
ปีหนึ่งถามว่าคุ้มไหมคุ้มแล้วคุณวิ่งวันหนึ่งตั้งเจ็ดสิบกิโล
อืม
แต่ถ้าคุณใช้น้อยนะครับใช้ไม่เยอะเนี่ยนะครับก็ดูจากเลขไมล์เอาหรือ
ใช้น้อย อ๋อ
ถ้าไม่ค่อยได้ใช้เนี่ยแนะนำว่าอย่างน้อย สามถึงเจ็ด วัน
อ่าถามสิว่าชาร์จ
อ่าชาร์จหนึ่งครั้งนะครับอย่าปล่อยจนแบตหมดนะ
แบตหมดนี่คือยังไงก็ชาร์จไม่เข้า
คือแบตแบตมันจะเสื่อมสภาพนะครับและจะทำให้ระบบการชาร์จเราไม่ทำงานทำไมเราไม่ทำงานเพราะอะไรรู้ไหมครับเรามีอุปกรณ์
อืมเสื่อมด้วย
protect
ใช
อ่ย่างที่ผมบอกอะแบตเตอรี่เราอะคือหัวใจสำคัญเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่แพงที่สุดของรถไฟฟ้าเนี่ยก็คือตัวแบตเตอรี่
แบตเตอรี่
ตัวชาร์จเราเนี่ยจะมี protect ของ protect protect แรกคือถ้าแบตเตอรี่เนี่ยมีแรงดันไฟฟ้าเนี่ยต่ำกว่า สิบจุดห้า โวลต์เนี่ย
ครับ
ตัวชาร์จเราจะไม่ทำงาน
ใช่แต่ต้องคูณด้วยห้า
ใช่ครับไม่งั้นเนี่ยตัวชาร์จเนี่ยอาจจะพัง จุดเด่นของตัวชาร์จเราอีกอันหนึ่งคือมีระบบเออเขาเรียกว่าตัดเมื่อเราชาร์จเต็มแล้วเนี่ยตัวชาร์จก็จะตัดไฟทำให้แบตเตอรี่เราเนี่ยมีอายุการใช้งานเนี่ยตามตามอายุจริงนะครับก็คือ สามถึงห้า ปี
นั่นหมายความว่าแบตเตอรี่ตัวชาร์จของเราเนี่ย
นะฮะ ครับ
ชาร์จเต็ม
ชาร์จเต็ม
ตัดด้วย
ตัดด้วย
แต่ถ้าต่ำไม่จ่ายไฟมาชาร์จอีกต่างหากต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่ตะกี้เราบอกไว้
ใช่ครับ ใช่ครับ ห้าสิบสองจุดห้า โวลต์
อ่านั่นแหละถ้าต่ำกว่า
อ่า
ห้าสิบสองจุดห้า โวลต์เนี่ย
ตัวชาร์จจะไม่ทำงาน
ตัวชาร์จไม่ทำงานและในขณะเดียวกัน
และ ครับ
จ่ายให้มอเตอร์
ครับ
ตัวกล่อง control ก็ไม่ทำงานด้วย
ใช่นี่คือ protect ที่สองที่เฮเวง่พูดเนี่ยนะครับก็คือตัว
ใช ครับ
control ไฟเนี่ยจะไม่ทำงานด้วยนะครับ
ให้เรานึกถึงว่าถ้าเกิดเราปล่อยไว้
ครับ
นานๆแบตเตอรี่ลดแรงดันลงมาตามที่บอกเนี่ยรถก็ไม่วิ่ง
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
มอเตอร์ก็ไม่ได้ทำงานยังไม่พอเราก็ต้องไปชาร์จ
ใช่ครับ ครับ
แต่ชาร์จกลับไม่เข้าอีกเพราะอะไรเพราะมันมี
ครับผม
protect ไว้
protect ใช่ครับ
ว่ามีเกณฑ์กำหนดไว้ว่าเกินต่ำกว่า ห้าสิบสองจุดห้า
ใช่ครับ
ไฟจะไม่จ่ายจากอะแดปเตอร์หรือตัวกล่องชาร์จ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มายัง
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่
ครับ
ครับ
และอีกตัวหนึ่งที่เราลืมไม่ได้เลยนะ
ครับ
ตัวเนี้ยที่เราพูดถึงเรื่องระบบชาร์จเนี่ยเรามีระบบเขาเรียกว่า regenerative braking
โอ้
อ่าเป็นระบบชาร์จชาร์จไฟกลับเข้าแบตเฮเว้ง
มันเป็นยังไงอ่ะเป็นยังไงอ่ะ โอ้
อ่าอันนี้นะฮะ
แสดงว่าวิ่งได้ไกลกว่าเดิม
ดีวิ่งวิ่งได้ไกลกว่าเดิม
อ่าปกติเจ็ดสิบถึงเก้าสิบกิโล
อ่าฮะ ใช่ครับใช่
ถ้าเกิดเรา
อ่าเวลาเราขับลงเนี่ยเราจะมีปุ่มปุ่มหนึ่งนะครับ
เออขับลง อ่านี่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 
อ่าปุ่มลงเขาเนี่ยตัวเนี้ยเขาจะเป็นปุ่มเขาเรียกว่าปุ่ม regenerative
ครับ
braking นะครับเดี๋ยวเราลองดูนะปุ๊บเวลาเราสตาร์ทเนี่ยตอนเนี้ย
อืม อืม
ตัวแบตเตอรี่เราโชว์สถานะว่าแบต เต็ม
เต็ม
อ่า
อืม
นะครับแต่ถ้าเรากดปุ่มเนี่ยเห็นไหมครับเราจะขึ้นแล้วว่าแบตเตอรี่กำลังทำการชาร์จซึ่งในสถานะเนี้ยถ้าเราขับลงเขาเนี่ยแล้วเราปล่อยโดยที่เราไม่บิดคันเร่งนะ
อืม ไม่บิดคันเร่งไม่เหยียบเบรก
ไม่เหยียบเบรกเนี่ยมันก็จะชาร์จแบตเก็บเข้าไป
อืม
ชาร์จไฟเก็บเข้าแบตไม่ใช่ชาร์จแบตเก็บเข้าไฟ
ครับ อ่าเดี๋ยวขอถามหน่อยนะ
ครับเนี่ย
ถ้าผมเอาอะแดปเตอร์ของยี่ห้ออื่นมาชาร์จกับรถคันนี้ได้ไหม
เออชาร์จได้ครับแต่ก็มีความเสี่ยง
อื
อ่าเพราะว่าแบตเตอรี่เราเนี่ยเราบอกแล้วว่ามันเป็นเป็นหัวใจสำคัญเนอะ
ม ครับ
สมมติว่าเราที่ชาร์จแบบไม่ตัดไฟมาแล้วก็ชาร์จไปเนี่ยเขาบอกว่าชาร์จเต็มแปดชั่วโมงแต่คุณเสียไปเนี่ยวันหนึ่งสิบสองชั่วโมงสิบห้าชั่วโมง
อืม ครับ
เสียบคาไว้นะครับปัญหาที่เราพบเจอก็คือแบตเตอรี่บวมแตก
อืมเพราะมันไม่ตัดมันร้อน
นะครับ พอมันไม่ตัดมันร้อนแบตมันเดือดนะฮะพอมันเดือดปุ๊บเนี่ยมันหาทางออกไม่ได้นะครับมันก็จะบวมแตกไปเรื่อย
ครับ จริงๆอาจจะชาร์จแค่สามชั่วโมงเต็มแล้วแต่คุณก็ชาร์จฟรีไปอีกห้าชั่วโมงนั่นอ่ะมันจะร้อนมันจะเป็นปัญหาอ้าวบางทีคุณชาร์จก็มีเหลือ
ๆใช่ อีกที่เหลืออ่าอ๋อ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณไปชาร์จ
ใช่ใช่ใช่
ระยะก็ยาวถ้าเกิดคุณเหลือ
ใช่
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุณไปชาร์จระยะก็สั้น
เพราะ
ถ้าคุณไม่มีตัวตัดเนี่ยปัญหาเลยแหละ
และแทนที่
นั่นคือปัญหานะแต่ของเรามันตัดก่อนแล้ว
และแทน ที่เก็บสัมภาระนะครับของเราเนี่ยเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยเฮเว้งนี่เราเรามีตัว
ครับ
ตัวชาร์จ
นี่
นะครับ หกสิบโวลต์สี่สิบห้าแอมป์ เนี่ยครับเราจะมีเนี่ย
อ่า
ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อย่างสมมติเรามาเสียบปุ๊บอ่ะมันขึ้นแล้วหกสิบ
ครับ
มันก็ชาร์จอีกแป๊บเดียว
ครับ
อ่าแต่ถ้าเราไม่มีตัวชาร์จที่ตัดไฟเนี่ยเราไปเอาของยี่ห้ออื่นมาปุ๊บมาชาร์จหนึ่งแบตเตอรี่พังนี่ไม่มีประกันให้นะครับ
ไม่ไม่มีรับประกันที่ไหนก็ไม่รับประกันไม่ใช่ไม่ใช่ที่เราที่เดียวนะทุกที่
อ่า ใช่ครับ ใช่แล้วก็สิ้นสิ้นเปลืองไฟ
บวม ใช่
ใครว่าเฮ้ยใช้รถไฟฟ้าแล้วประหยัดโอ้โหคุณเล่นชาร์จไฟทิ้งไว้ทั้งวันทั้งคืน
อืม อืมคุณ
อ่าค่าไฟแพงอีก
ไม่มีตัวชาร์จที่มีระบบตัดอัตโนมัติเหมือนเรา
ใช่ครับ
แต่ละรุ่นไม่เหมือนกันนะ
ครับ
เราจะเอาตัวนี้ไปใช้กับ Thor one Plus ก็ไม่ได้นะเพราะว่าขนาดแบตเตอรี่มัน
ไม่ได้ ใช่ขนาดแบตเตอรี่กระแสไม่เท่า
อ่าไม่เท่าตัวนู้นมันห้าสิบสอง
ใช่ครับ
อ่าแต่ตัวนี้มันสี่สิบห้า
ครับ
ฉะนั้นเวลาเราใช้เนี่ยต้องเลือกให้ถูกด้วย
ครับโอ้โหแล้วพูดถึงเรื่องประหยัดเมื่อกี้
ครับ
โอ้โหรถไฟฟ้านี่ประหยัดมากนะ
ครับ
ต่อหนึ่งการชาร์จเนี่ยผมเคยคำนวณแล้วเนี่ยหนึ่งการชาร์จน่าจะไม่ถึงยี่สิบบาท
อืม ประมาณสิบสี่
เออแล้ว
สิบสี่บาทเอง
แล้วขับไปถึงไหนครับขับไปเจ็ดสิบโลโอ้โหตกโลนึงนี่คิดเป็นสตางค์เลยนะถ้าเราใช้รถบรรทุกรถกระบะนี่โอ้โหมันไม่ได้ละกิโลนึงนี่ต้องมีสองบาทกว่า
ครับ อืม อืม
นะพูดเรื่องนี้นึกได้อีก
ทำไมอ่ะ
แบตเตอรี่นี่สำคัญนะ
อ่าน้ำหนัก
ใครใครบอกสี่ห้าแอมป์ใครๆก็เขียนได้สี่ห้าแอมป์อ่ะแล้วของเรารู้ได้ไงสี่ห้าแอมป์
ใช่ น้ำหนักไงช่างช่างช่างดูดิ
อ๋อ ต้องเอามาชั่งใช่ไหมฮะ
ต้องมาช่างก็
อืมบอกสี่ห้าแอมป์แต่เบากว่านี่ใช่ไหม
ไม่ได้ไม่
ไม่ได้นะ ครับ
เรามาดูระบบโช้คอัพหน้า
โช้คอัพหน้าเพราะของเราเนี่ยข้างหลังเป็นแหนบข้างหน้าเนี่ยเราเป็นโช้คไฮดรอลิกเป็นน้ำมันแท้ด้วยนะ
เออ ครับ ครับมีสปริงเสริมด้วยสปริงด้วยใช่ไหมนี่
อ่าถาม ใช่ครับใช่เพราะเพราะโดยทั่วๆไปเนี่ยบางยี่ห้ออาจจะเป็นโช้คแบบนี้แหละ
อืม ครับ
แต่มันไม่ได้เป็นไฮดรอลิกแท้การรับน้ำหนักเนี่ยมันก็จะรับน้ำหนักสู้ไม่ได้
อืม
แล้วของเราเนี่ยเป็นเหล็กหล่อ นะครับอ่าใช่
อืมเหล็กรออืม
เดี๋ยวเราลองมาลองดูซิว่าเออเฮ้ยมันมันมันจะดียังไง
เออ อืม
อ่าเฮเว้งลองคนละข้างหนึ่งสอง
อืม
โอ้โห
ไม่ต้องกลัวเลย นี่
หนึบจริงๆ
จริงๆยกขึ้นมาแล้ววางนะ
เออที่ต่างที่ต่างประเทศนี้เขายกเขายกอย่างเงี้ย
ได้เลย มา ยกทางไหนนะมาช่วยหน่อย
อือหือ
อีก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 
อีกเหรอ ไอ้เจ้า
อ่า
หนึ่ง
นะสองสามปล่อย
สามเอ๊บ
ไม่ต้องกลัว
คลิปที่โรงงานที่ผมเห็นเขาทดสอบนะที่เมื่อกี้
นี่เราเบาๆเบาๆนะ
ที่เรายกขึ้นเนี่ยแค่นิดเดียวอ่าแต่ที่โรงงานเนี่ยเขาตั้งเก้าสิบ
นิดเดียวเองอ่า ขึ้นตั้งฉากเก้าสิบเลย
นะครับแล้วก็ปล่อยลงเลยอ่าแล้วก็กระจกตัวนี้เนี่ยนี่
แล้วปล่อยลงมาเลยอืม อ่ามันดียังไง
เขาเขาเอาค้อนทุบเลยนะครับ
เฮ้ยวันหลังเราต้องมาลองให้ดูเนาะ
แกะออกมาวางพื้นเอาค้อนทุบกระจกอันนี้มันเป็นกระจกนิรภัยแบบแข็งแข็งมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อืมกันหินกันกระเด็นใส่นะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าอันนี้เป็นเป็นเป็นจุดที่หินเหินเลยจะกระเด็นหรือว่าเราขับแล้วเกิดอุบัติเหตุอันนี้มันจะไม่แตกแล้วมาโดนคนขับขี่
อืม
Thor แปดร้อยเนี่ยเรามีหลังคาด้วย
ครับ
นะครับซึ่งสำหรับผู้ขับขี่เนี่ยที่เอ๊ะของบ้านเราเนี่ยมันเมืองร้อน
ครับ
ใช่ไหมอากาศร้อนๆช่วงเมษาเนี่ยโอ้ถ้าเราติดหลังคาเนี่ยโอ้ขับสบายเลย
อืม สบาย
อ่าหลังคาเรามีสองรุ่นนะ
ครับ
นะฮะเป็นรุ่นพลาสติกนะครับกับรุ่นเหล็กอ่ารุ่นเหล็กนี้เราจะมีมอเตอร์เขาเรียกว่ามอเตอร์ไฟฟ้าเอาไว้ปั่นน้ำฝน auto เลยแต่ถ้าเป็นพลาสติกเป็นอัตโนมือนะฮะ
ครับ อื ม แต่อันนะ ตัวนู้น อัตโนมือ
<laughs> ก็โดยรวมของ Thor แปดร้อยก็ผมว่าสวยนะครับ
ครับ
ในความรู้สึกนี่กระทัดรัดนะครับ
กระทัดรัด
ขนาดกระบะนี่ก็
กำลังดีเท่าไหร่เออลืมพูดไป
ขนาดกระบะนี่ความกว้างเก้าสิบห้าเซนความยาวหนึ่งร้อยสามสิบเซน้
ยาว โอ
อ่าซึ่ง
กำลังสวยเลยนะ
ใช่ครับถ้าเข้าไปในตรอกซอกซอยเนี่ยผมว่ากำลังดีเลยนะ
ครับ
เวลาเข้าอย่างพื้นที่ของตลาดอย่างเงี้ย
ครับ
ตลาดสดนี้เราก็สามารถขับล้อเข้าไปได้
อืม
อ่าเพราะว่า มันก็ไม่ใหญ่จนเกินไปรถของเรามีมีกี่สีครับพี่เว้ง
ถ้ารุ่นนี้มีสามสี
มีสามสีนะมีสีแดงสีฟ้าแล้วก็สีบรอนเงิน
ครับ สีบอลเงิน
อันนี้ก็เป็นเป็นรุ่นใหม่นะที่เราเพิ่งจะนำเข้ามาแล้วผู้ใดที่สนใจที่จะไปทำการค้าเนี่ยเอาเป็นฟู้ดทรัคเนี่ยก็สามารถที่จะไปดัดแปลง
อืม ได้
นะครับซึ่งก็ทำหลังคงหลังคาหรือเราก็สามารถเปิดกระบะท้ายอย่างเงี้ย
ครับ ได้ อืม
ขายของเลย
ด้านข้างนี่เปิดได้ได้ด้วยนี่
นะเปิดได้ทุกด้านนะครับ
อืม
อ่า
แน่
เห็นไหมครับ แค่นี้เอง
อืม
นะครับแล้วก็เราก็จัดวางอุปกรณ์นิดนึง
อืม
นี่ เห็นไหมครับ
อ๋อ
เราก็ขายของได้แล้ว
ครับ
ทำหลังคาหน่อยโอ้แม่ค้าสบายเลย
ครับ
อย่างบางยี่ห้อที่เราเห็นเนี่ย ตรงนี้คือจุดหนึ่งเลยนะครับที่ที่ผมไปไปเห็นมาเนี่ยตัวแผ่นเหล็กตัวเนี้ยเขาจะตัดแผ่นเหล็กเท่าเท่ากระบะเพราะฉะนั้นน่ะเวลาน้ำเข้าเนี่ยมันจะเข้าขอบ
อืม อืม อืม
ถูกไหมฮะแต่ของเรานี่เราพับนะเว้งดู
โอ้นี่ไงนี่ไง
เนี่ยเราพับขอบหมดเลยนี่
อืม
น้ำเนิ้มไม่เข้านะฮะเนี่ย
อ๋อด้านข้างนี่คือถือว่าพับ
พับขอบ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณภาพของของเอ่อตัวชิ้นงานเราเนี่ยเราทำ ใช้กันยาวๆเอางี้ดีกว่า
อืมหนาด้วย
นะฮะใช้กันยาว
แล้วแถม มีตีตีสันด้วยนะเนี่ยตีเป็นรูปทรง
ๆใช่ครับ
เพื่อให้มันแข็งแรงอ่ะ
ครับเพิ่มความแข็งแรงโดยรวมก็ถือว่าผมผมว่าน่าใช้แล้วก็ราคาก็ไม่สูงจนเกินไป
อืม อืม ครับ
นะครับ ถ้าไม่ได้เน้นในการบรรทุกหนักๆเนี่ยผมว่า Thor แปดร้อยนี่ตอบโจทย์
ครับ
นะครับ
ไหนๆมาแล้วเราก็ มาทดสอบ
ใช่
การบรรทุกน้ำอะไรดีกว่าไหม
ใช่ครับเอาเอาเอาสักสักสองร้อยโลอะครับ
อืมสองร้อยโลนะ
ครับผมครับ
อืม
น้ำเนี่ย
แถวละห้า
หนึ่งลิตรก็คือหนึ่งกิโลกรัม นะครับ
อืมนี่หนึ่งกิโล
อันนี้ขวดหนึ่ง หนึ่งจุดห้า ลิตรคูณหกนะครับก็แพ็คหนึ่งเนี่ยก็คือหนักเก้ากิโลกรัม
อืม
เดี๋ยวเราจะขึ้นทั้งหมดประมาณยี่สิบสามแพ็คนะครับยี่สิบแพ็คเนี่ยก็คือน้ำหนักจะได้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกิโล บวกกับอีกสามแพ็คเก้า สาม ยี่สิบเจ็ดบวกยี่สิบเจ็ดกิโลกรัม นะครับก็เป็นสองร้อยเจ็ดกิโลกรัม
อืม แน่นๆเลย
ไหนๆก็ไหนๆเมื่อกี้เราขึ้นเนี่ยตอนแรกเราขึ้นประมาณยี่สิบสามแพ็ค
อ่า เราคิดว่าสองร้อยโล อ่า
อ่าแต่เผอิญเราวางปุ๊บเอ้ยมันเหลือช่องอีกสองช่องพอดีเลยใส่ได้นะครับก็ขึ้นไปทั้งหมดยี่สิบห้าแพ็ค
มันสามารถใส่ได้เออ อืมก็กลายเป็น ยี่สิบห้าแพ็ค
ยี่สิบห้าแพ็คคำนวณน้ำหนักแล้วเนี่ยก็คือสองร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัม อ่าไหนๆก็ผมว่ามันพอดีเลยเนี่ย
พอดีอ่า
อ่าวางเป๊ะเลยเต็มกระบะพอดี
พอดี
โอ้ยบรรทุกได้เยอะ
ใช่
อ่าบรรทุกผักผลไม้
อืม
นะครับแล้วก็เข้าสวนเข้าไร่เนี่ยสบายเลย
โรงงานก็ได้โอ้ถ้าไปในโรงงานเนี่ยสามารถบรรทุกอะไรที่
ใช่ครับ
ที่โรงงานได้อีกเยอะแยะ
ใช่ครับเอาไว้ถ่ายสินค้าภายในโรงงานอ่านะครับในโรงพยาบาลก็ใช้ได้
อืม ใช่ ครับโรงแรม
โรงแรม
เขาเรียกรีสอร์ท
รีสอร์ทอ่า
ทำไมทำไมเขาต้องใช้รถไฟฟ้า
ก็ก็หนึ่งประหยัด
สองเสียง
เสียงใช่ไม่รบกวน
ไม่มีเสียงไม่ไม่ไม่มีเสียงเครื่อง
ใช่ครับ
ลดมลพิษ
ลดมลพิษอ่าโอ้โห
อ่าไม่มี วัดเหมือนกันต้องการเงียบสงบเพราะนั่งสมาธิ
อ่า อ๋อ
โอ้โหโรงพยาบาลเหมือนกัน
ใช่ครับ
นี่ต้องการแล้วต้องการ
ความเงียบสงบอ๋อ
เงียบสงบมลพิษนี่นี่สำคัญมากเลยนะไปไปลอง
มีหน้า ไปลองกัน
ต้องให้ผมนะ
เอาว่าเชิญเลยครับพี่ใหญ่ครับเชิญครับ
โอเค <laughs> เนี่ยนี่ก็ ทางชันนะเนี่ยชันมากเลยตรงนี้ นี่ น้ำหนัก
อืมอืม
สองร้อยยี่สิบห้ากิโลนะเนี่ย แต่งแต่งไม่ นี่